ถ้าคุณผู้ชมยังจำข่าวกันได้เรื่องของกรณีข่มขืนชาวต่างชาตินะครับย้อนกลับไปเมื่อโควิดที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมครับครั้งนั้นคนที่โดนข่มขืนเนี่ยเป็นสาวชาวยุโรปซึ่งเธอเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะครับจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องมีการขอโทษขอโพยนะส่งหนังสือกันไปโอ้โหเรื่องราววุ่นวายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศกันเลยทีเดียวล่าสุดครับมีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับในประเทศไทยล่าสุดที่เกาะพะงันด้วยครับพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอีกแล้วแต่ครั้งนี้ครับคนที่ลงมือข่มขืนเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับแต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวด้วยกันเองนั่นก็คือชายชาวอินเดีย2คนด้วยกันครับลงมือข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันที่เกาะพะงันนะครับโดยคนหนึ่งเนี่ยยอมรับสารภาพแล้วครับอีกคนเนี่ยให้การปฏิเสธอยู่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้มันอายนะคุณเอาจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์และภาพพจน์จริงๆเรานำเสนอกันไปคุณผู้ชมครับเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่ให้มากระทำอะไรลักษณะดังกล่าวแบบนี้ในประเทศไทยจนทำให้หลายๆคนเนี่ยตอนนี้อาจจะแบบว่าวีซ่าฟรีฟรีวีซ่าเลิกเราได้ไหมช่วยคัดกรองนักท่องเที่ยวหน่อยจะได้ไหมเหตุการณ์นี้ครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับมีชายชาวอินเดีย2คนที่เข้าไปอยู่ในที่ท่องเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดเนี่ยได้เล่นสนุกเกอร์กันภายในกลุ่มประมาณ
ครับ ครับ อืม
4-5 คนซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนไทยรวมอยู่ด้วยนะครับคนไทยก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในร้านนั่นแหละคุณผู้ชมหลังจากที่เขาเล่นด้วยกันนะฮะประมาณพักหนึ่ง2คนที่เป็นผู้ก่อเหตุเดินออกจากร้านไปแล้วก็พากันเดินตามทางเท้าไปครับก่อนที่จะเนี่ยคุณผู้ชมหน้าของผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนะไปลงมือข่มขืนสาวชาวเยอรมันอายุ 24 ปีซึ่งลงมือข่มขืนบริเวณโขดหินชายหาดริ้นตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับร้านที่เป็นสถานบันเทิงดังกล่าวนะครับอีกมุมที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพหลังจากที่ชายทั้งสองคนเนี่ยผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วนะคือเขาข่มขืนเสร็จแล้วแล้วก็เหมือนมายืนดูลาดเลาเหมือนมายืนดูรถผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรทีนี้แน่นอนนะครับพอหลังจากยืนคุยกันอยู่นะฮะก็เดินทางกลับเข้าไปที่ห้องพักตามปกติตำรวจแกะรอยเลยครับจากกล้องวงจรปิดกล้องแรกมาเรื่อยๆติดตามจุดอื่นๆในเกาะพะงันกว่า180 ตัวโอ้โหต้องขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เกาะพะงันมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับที่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบแล้วก็ตรวจตากล้องวงจรปิดแล้วไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆนะฮะเพราะอย่างที่บอกมันเป็นภาพลักษณ์ระดับประเทศจริงๆตรวจสอบไปนะครับ180 ตัว บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวชายชาวอินเดียทั้งสองคน ทราบชื่อต่อมาก็คือวิเจ อายุ 48 ปี กับราหุลอายุ 40 ปี ขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในห้องพักของโรงแรมนะครับ ตรวจสอบภายในห้องพักก็ไปเจอเสื้อกางเกงรองเท้า และชุดที่สวมใส่ขณะก่อเหตุ ซึ่งตรงกันกับภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด คือหลักฐานมัดตัวชัดเจนแบบ 100% และแน่นอนนะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้มีการตรวจสอบ DNA เก็บไว้เป็นหลักฐานทางคดี โดยตอนแรกเนี่ยวิเจคือรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ แต่ในขณะที่ราหุลอายุ 40 ปีเนี่ยให้การปฏิเสธในการข่มขืน เขาบอกว่าเขายอมรับนะ เขาไปหาสาวชาวเยอรมันคนดังกล่าวจริงๆ แต่ว่าเข้าไปแค่กอดแล้วก็หอมแก้มผู้เสียหายเท่านั้น เพราะว่าสาวคนดังกล่าวเนี่ยทำการขัดขืน ก็เลยไม่ได้กระทำชำเรา โอ้โหคุณผู้ชม แต่ถึงแม้ วิเจจะเป็นคนกระทำชำเรา แต่ตัวเองอยู่ตรงนั้นก็มีข้อหาร่วมด้วยแน่นอน เอาจริงๆเอาแค่หอมแก้มคุณผู้ชม มันก็เป็นการข่มขืนทางเสรีภาพและข่มขืนทางจิตใจได้เหมือนกันแล้วนะ ตอนนี้ตำรวจสภ.เกาะพะงันนะครับ ได้มีการส่งผู้เสียหายก็คือสาวชาวเยอรมันวัย 24 ปี ให้แพทย์ตรวจเก็บสารคัดหลั่งในช่องคลอด รวมทั้งเก็บ DNA เพื่อนำไปเทียบเคียงกับ 2 ผู้ต้องหา 2 คน เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาชายชาวอินเดียทั้งสองคนนะครับ ร่วมกันข่มขืน กระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้มีการสั่งให้กวาดล้างชาวต่างชาติคุณผู้ชมอันนี้น่าจะตอบคำถามใครหลาย ๆ คนนะ ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกบอกว่าวีซ่าฟรีฟรีวีซ่าได้แล้ว ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับ สั่งกวาดล้างชาวต่างชาติ ที่แฝงตัวเข้ามาก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับ เพื่อให้ไม่กระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ส่วนเรื่องของการตรวจสอบหลังจากนี้ เอาจริงๆ ผมว่าน่าจะเอาระบบเดียวกันกับการตรวจสอบเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ NRM ก่อนเข้าประเทศ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าตัวเลขเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะลดลงไปหรือเปล่า เพราะว่าในการตรวจสอบมันอาจจะแบบว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นอ่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้คอมเมนต์มาบอกกันบ้างละกัน คิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว มันสมควรแล้วไหมมันควรค่าไหมกับการตรวจสอบนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น หรือว่าเข้มงวดมากขึ้น
น่าจะยกเลิกนโยบายวีซ่าฟรีได้ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างปีนี้ปี 68 รัฐบาลก็ตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยตลอดทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
40 ล้านคน
อื
เมื่อปี 67 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยประมาณ
ม
35 ล้านคน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งเป้าเอาไว้ต้องมากกว่าปีที่แล้ว อย่างที่บอกก็คือประมาณ 40 ล้านคน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายกเลิกนโยบายวีซ่าฟรีก็น่าจะทำให้นักท่องเที่ยวหายไปเยอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเม็ดเงินจากการท่องเที่ยว
อืม อืม
มันก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะต้องชั่งน้ำหนักหรือว่า balance ให้ดีหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ
ครับ อ่ะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างแล้วกันครับเราสองคนจะเข้าไปอ่าน
ครับ